เขาว่าหนีแล้ว ถ้าหนีไปจริงๆเนี่ยก็ยุ่ง พระพุทธเจ้าเคยประกาศว่าเป็นชาติสุดท้ายแล้วใครยังจะมาส่งเสริมเรื่องการเกิดใหม่อีก
ยังคงเป็นประเด็นร้อนๆนะคะที่ต้องตามกันต่อแบบยาวๆเลยนะคะปมน้องไนซ์เชื่อมจิตนะคะเด็กชายวัยแปดขวบที่บอกว่าตนคืออนาคามีลูกของพระพุทธเจ้ากลับชาติมาเกิดและสอนธรรมะด้วยการเชื่อมจิตนะคะเรื่องราวค่ะก็บานปลายใหญ่โตนะคะขยายผลเป็นวงกว้างจนทางด้านทนายอนันต์ชัยชัยเดชนะคะหรือว่าฉายาทนายกระดูกเหล็กผู้ที่คอยช่วยเหลือวงการพระนะคะและศาสนามามากมายหลายเคสค่ะก็ได้ออกมาไลฟ์สดเตือนนะคะและก็โพสต์จี้ทางสำนักพุทธและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะให้เข้ามา take action เรื่องนี้โดยด่วนนะคะโดยมองว่าเป็นภัยต่อศาสนาและอาจเข้าข่ายพรบคุ้มครองเด็กค่ะจนกระทั่งต่อมานะคะจะเห็นได้ว่านางพวงเพ็ชรชุนละเอียดค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้สั่งการสำนักพุทธให้เร่งประสานงานกับทางพม.และจับมือกับกันจอมพลังนะคะลงพื้นที่ไปพูดคุยกับผู้ปกครองน้องไนซ์ว่าการกระทำของเด็กอายุแปดขวบเป็นอย่างไรและมีความเหมาะสมหรือไม่และหากเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนจะสั่งดำเนินคดีทันทีค่ะ ซึ่งหลังมีคำสั่งประกาศออกไปนะคะในตอนนั้นทางด้านของเพจนิรมิตเทวาจุติค่ะก็ออกมาเคลื่อนไหวทันทีนะคะว่าไม่ได้อยู่บ้านที่สุราษฎร์ธานีนะคะโดยระบุข้อความที่ว่าเนื่องจากมีกระแสข่าวออกมาว่าสำนักพุทธจะเดินทางมาที่สุราษฎร์ธานีขอแจ้งว่าช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาค่ะอยู่นอกสถานที่ใกล้กรุงเทพนะคะหากสำนักพุทธประสงค์จะพูดคุยสามารถประสานติดต่อมาได้เพื่อจะได้พูดคุยข้อเท็จจริงซึ่งก็ตรงกับวัตถุประสงค์ที่ทางเราจะเรียนชี้แจงอยู่แล้วจากน้องไนซ์นิรมิตค่ะ จากประเด็นนี้นะคะล่าสุดค่ะทางด้านพระราชธรรมนิเทศนะคะหรือว่าพระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วตำบลบางเลนนะคะอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีได้กล่าวถึงกรณีน้องไนซ์เชื่อมจิตนะคะที่อ้างตัวว่าเป็นบุตรพระพุทธเจ้าและเชื่อมจิตได้ว่าตอนนี้ได้ข่าวว่าน้องไนซ์เนี่ยหนีไปแล้วไม่รู้จริงหรือไม่สำนักพุทธเนี่ยเข้ามาไม่ทันอาจจะรอความรอบคอบเพราะเนื่องจากเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเมื่อฝูงชนเข้าไปลุมล้อมเชื่อมั่นศรัทธาสุดๆจะไปทำอะไรก็จะลำบากเหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสไว้ถ้ามีพระภิกษุสงฆ์เนี่ยรูปใดทำดีมาตลอดแล้วมาทำเสียแต่มีมวลชนเยอะจะเข้าไปจัดการทันทีอาจจะมีการฆ่าฟันถึงบาดเจ็บล้มตายท่านถึงได้บอกว่าอย่าเพิ่งไปแตะให้ดูจังหวะเวลาเพียงพล้ำเต็มที่ไม่มีมวลชนคอยจัดการอันนี้ต้องดูจังหวะจะโทษสำนักพุทธช้าอาจจะใส่ร้ายมากไปหน่อยท่านอาจจะรอบคอบแต่ล่าช้าทำให้ไม่ทันถ้าน้องไนซ์หนีไปจริงก็ยุ่งเพราะคำว่าลูกพระพุทธเจ้ามาเกิดคือพระราหุลมาเกิดใหม่เป็นเรื่องที่ขัดต่อธรรมวินัยในพระไตรปิฎกอย่างยิ่งพระอรหันต์ไม่มีการกลับมาเกิดพระพุทธเจ้าทรงมองว่าเป็นชาติสุดท้ายแล้วใครจะมาส่งเสริมเรื่องการเกิดใหม่เรียกว่าสวนทางกันเข้าไปจัดการตอนนี้ยังไม่สายเกินไปขอให้จัดการให้ดีเพราะมีคนปักหมุดเยอะขนาดพระยังไปกราบไหว้ยังไปร่วมกิจกรรม สมัยก่อนเนี่ยเคยมีพ่อลูกสาวบวชเป็นภิกษุณี สร้างสำนักคนฮือฮาไปพักหนึ่ง มีท่านผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไปเคลียร์เรื่องเลยจบ ถ้าจะไปกราบไหว้ขอให้ศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจการว่าเชื่อมจิตมีมาในพระไตรปิฎกเล่มไหน อย่างที่ตอนนี้คนวิพากษ์วิจารณ์พูดว่าไม่ได้เชื่อมจิต กลายเป็นเชื่อมฉุน ฉุนแพรรี่บ้าง ฉุนหนุ่มกรรชัยบ้าง ตอนนี้ถ้าหายตัวไปจริงๆ กลายเป็นเชื่อมฉิวเลยใครได้บทเรียนจากการเชื่อง่าย ใครไปชวนไปไหนทำอะไร อย่าเพิ่งรีบปฏิเสธว่าไม่ทำ แล้วอย่าเพิ่งรีบรับว่าทำ ถ้ารีบรับเดี๋ยวเรื่องไม่ดี เราซวย แต่ถ้าเรื่องมันดีมีประโยชน์เราจะเสียโอกาส
เมื่อกี้ข่าวออกมาไม่รู้จริงไม่จริง เขาว่าหนีแล้วก็พูดกันง่ายๆว่าไม่ทัน สำนักงานพุทธ อาจจะช้าหรือเอาความรอบคอบเพราะมันของละเอียดอ่อน เมื่อฝูงเข้าไปรุมล้อม เชื่อมั่น ปักหมุด ศรัทธาสุดๆซะแล้วเนี่ย จะไปจัดการอะไรก็ลำบากถ้ามีภิกษุรูปใด มีความประพฤติดีเลิศมาตลอด แล้วเกิดมาเสียเนี่ย แต่ว่ามีมวลชนเยอะ ถ้าจะเข้าไปจัดการทันทีเนี่ย อาจจะมีรับปลาฆ่าฟันถึงบาดเจ็บล้มตาย ท่านก็บอกอย่าเพิ่งเข้าไปแตะดูจังหวะเวลาไม่มีมวลชนเข้าไป ขัดขวางแล้ว แล้วก็เล่นก็จัดการตอนนั้นได้เลย ถ้าหนีไปจริงๆเนี่ยก็ยุ่ง เพราะคำว่าลูกพระพุทธเจ้ามาเกิด คือพระราหุลมาเกิดใหม่เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ขัดต่อพระธรรมวินัยในพระไตรปิฎกอย่างยิ่งพระพุทธเจ้าเคยประกาศว่าเป็นชาติสุดท้ายแล้วใครยังจะมาส่งเสริมเรื่องการเกิดใหม่อีก ก็ต้องเรียกว่าสวนทางกัน
ก่อนที่ต่อมานะคะในรายการลุยชนข่าวทางช่องแปดค่ะก็ได้มีการวิดีโอคอลสัมภาษณ์คุณแม่นกนะคะคุณแม่ของน้องไนซ์ค่ะปมที่จะมีหน่วยงานนะคะเข้าไปตรวจสอบซึ่งคุณแม่ก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าไม่ได้ตกใจอะไรค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีเจ้าหน้าที่ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์มาพูดคุยกับน้องไนซ์ไปบ้างแล้วผลออกมาก็ไม่เห็นมีเรื่องอะไรที่ไม่ถูกต้องค่ะโดยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะที่หลายคนมองว่านี่คือการหนีหลีกเลี่ยงการพบหน่วยงานที่จะเข้าตรวจสอบหรือไม่นั้นนะคะคุณแม่ได้ให้สัมภาษณ์กับทางช่องแปดว่าไม่ได้อยู่บ้านจริงๆมีการจองตั๋วและจองที่พักไว้ล่วงหน้าไปพักผ่อนที่จังหวัดชลบุรีซึ่งบรรดาลูกศิษย์ของน้องไนซ์เป็นคนจัดหาให้เข้ามาอยู่ใกล้กรุงเทพแล้วหน่วยงานต่างๆจะมาตรวจสอบมาหาที่ชลบุรีน่าจะสะดวกกว่าแล้วก็ยินดีที่จะพาหน่วยงานต่างๆมาพบกับน้องไนซ์ด้วยมาคุยกันมาทำความเข้าใจกันไม่ว่าเรื่องใดจะจริงหรือไม่จริงอยากจะชี้แจงเหมือนกันอย่างบางเรื่องเนี่ยน้องไนซ์ก็ถูกนำไปตัดต่อส่วนเรื่องของความรู้สึกสภาพจิตใจของน้องไนซ์คุณแม่บอกว่าน้องเฉยๆเพราะน้องไม่ได้สนใจเรื่องกระแสที่โจมตีเขาเลยสุดท้ายตอนนี้แม่มองว่ากระแสที่โจมตีน้องไนซ์เป็นข้อมูลเท็จทั้งนั้นแล้วเมื่อมีการกระจายข้อมูลเท็จออกไปทำให้มีการมองน้องไนซ์ในแง่ลบไปหมดค่ะ จึงอยากขอให้ทุกคนนะคะอย่าเพิ่งตัดสินในตัวของน้องไนซ์จากข้อมูลเท็จอยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปสัมผัสใกล้ชิดกับน้องไนซ์แล้วจะรู้และไม่โจมตีน้องไนซ์น้องผู้เห็นธรรมเคยมีพม.และสืบสวนเข้ามาแล้วก็สรุปรายงานแล้วว่าไม่ได้มีอะไรพอมาถึงตรงจุดนี้มันก็ไม่ได้นอกเหนือจากเหตุการณ์ที่เราคิดเพราะว่าน้องเนี่ยได้บอกเอาไว้อยู่แล้วรู้กันอยู่แล้วตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าน้องได้ขึ้นมาแถวกรุงเทพอยู่แล้วถ้ามีโอกาสก็จะฝากให้ประสานกันจะได้มาเจอน้องว่าเป็นยังไงดีกว่าจะให้หน่วยงานในพื้นที่ไปหาน้องเพราะเขาเจอน้องแล้วแต่ส่วนกลางเนี่ยยังไม่ได้เจอน้องก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่ส่วนกลางจะได้เจอน้องด้วยก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีมากค่ะ บอกเลยว่าประเด็นนี้นะคะทาง TOP DARA ค่ะยังคงเกาะติดสถานการณ์นะคะเพื่อนำข่าวสารมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันค่ะยังไงนะคะก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้าอย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ